เสียอารมณ์จริงๆเลย ตั้งแต่เกิดมานะไม่เคยเจอผู้ชายที่ไหนนิสัยแย่แบบนี้มาก่อนเลยโหเอ้ยชีวิตต้องมาเจอคนแบบนี้อีกพี่ก็ไปไหนก็ไม่รู้ ฟ้าน้อยนะเร่ไอ้เปรตอย่าได้เจอได้เจอกันอีกเลย คนอะไร ว้ายนี่ใคร นี่ไอ้เปรต มาทำไม
ยอมแล้ว
นี่มึงไม่เข็ดใช่ไหม
ยอมเป็นทาสรักเธอแล้ว ฉันยอมแล้ว
เดี๋ยวก่อนมาไม้ไหนเนี่ย มีแผนไหนใช่ไหม
ไม่ได้มีแล้วดาวเรือง ดาวเรืองอย่ามาทำตัวแบบนี้นะดาวเรืองมาบอกรักเขา มาสอนความรักกับเขาแล้วดาวเรืองก็หนีมาแล้วพอมาถึงตอนนี้ดาวเรืองจะไม่ให้เขาไปอ่ะ
นี่หยุดพูดเดี๋ยวนี้เลยนะ สอนความรักอะไร ใครจะสอนความรักตอนไหน
ในฝันไง
ไอ้บ้า ในฝัน มันไม่มีทางเป็นจริงหรอก
ดาวเรือง
ฝันก็คือฝัน
ดาวเรืองรู้ไหมฉันฟ้าน้อยนาเล่เนี่ยไม่เคยมีความรักมาก่อน และฉันเกลียดผู้หญิงมาโดยตลอดตั้งแต่แม่ฉันตายแต่เมื่อเจอเธอดาวเรืองใจฉันมันเต้นผิดปกติ ที่สำคัญ เมื่อคืนนี้ฉันนอนฝัน ฉันฝัน ฝันว่าเธอมาสอนความรักแก่ฉัน และถ้าหากว่าฉันอยากรู้จักความรักในชีวิตจริง ให้มาหาเธอที่หลังวัง แล้วฉันมาหลังวังก็มาเจอเธอ ช่วยเป็นความรักในชีวิตจริงให้ฉันหน่อยนะดาวเรือง
พูดความจริงเหรอ
ที่ฉันโกหกเหรอ
ฉันจะบอกอะไรให้นะ ตั้งแต่ฉันเกิดมา ฉันได้เจอผู้ชายเพียงสามคนเท่านั้น
มีใครบ้างอะดาวเรือง
คนแรกก็คือพ่อ
คนที่สองเรา
คนที่สองก็คือพี่
คนที่สามคือคู่ชีวิตดาวเรืองแน่นอนเลย
รู้ได้ยังไง
ก็ยืนอยู่ตรงนี้แล้วไงดาวเรือง
น้ำเน่า
อย่าทำปากห้อยใส่ฉันสิดาวเรืองรับรางวัลก่อน
ใครกันแน่ที่ปากห้อย ขอโทษนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอโทษนะคะ
เรืองจ๋า
ขอบคุณนะคะ
ช่วยเป็นความจริง
ขอบคุณป้าชันนะคะ
ในประชันเอ้ยอะไรนะประชันอ๋อครับ
ขอบคุณแม่ตือ
ช่วยเป็นความรักในชีวิตจริง ให้แก่ฉันฟ้าและนเรศด้วยนะจ๊ะดาวเรือง
แทงเนื้อเขาแล้ว แหม
เนื้อเนื้อยิ่งไม่มีอยู่เออพี่ปูก็
เราไม่ได้ไม่ ขอบคุณพี่ปูนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ปูนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะจ๊ะ แม่แม่อย่าเพิ่งหนีกลับไปไหนนะแม่นะมาเล่นครั้งแรกด้วยขอฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานด้วยนะจ๊ะแม่นะ อีกสักคณะหนึ่งครับอีกหน่อยเราจะมาเล่นกันบ่อยแม่แม่
แม่จะหนีก็ตรงพระเอกเลย
แม่คนนี้เนี่ยตามไปหัวเราะทุกงาน
เหรอ
เออแม่แกเป็นโรคเออ
ใช่แม่ไปแม่ไม่สบาย
ใช่ แม่ไม่สบายนะครับแล้วก็ตามดูทุกงานแล้วก็มามีความสุขพวกเราขอบคุณแม่มากๆนะครับผม
ขอบคุณนะคะ
มาเป็นความรักในชีวิตจริงให้ฉันด้วยนะจ๊ะดาวเรือง
ถ้าแบบนั้นฉันจะคิดซะว่าสิ่งที่เราเจอกันเนี่ย เป็นบุพเพสันนิวาสก็แล้วกัน
หรือผี
นั่นน่ะสิ
ยามเมื่ออยู่ห่างไกลเกินฝัน ทุกคราเธอแสงเที่ยวพบเธอคนเดียวทุกวัน ห่างเพียงกายแต่ดวงใจเราใกล้กัน ใกล้กันใจเอื้อมคว้า แต่ห่างตาแสนไกล หัวใจเป็นห่วงเธอ
ยามเมื่อเรา อยู่เคียงกายเหมือนต้องตายแล้วเกิดสุดแสนประเสริฐเลิศเลอ สุขใจปานเมื่อวันวานยังใกล้เธอ ใกล้เธอมากอดกัน เธอกับฉัน สัญญาสัญญารักแน่นอน
ยังติดตาตึงซึ้งใจอยู่เสมอ ตั้งมันต่อใจให้เธอคนหนึ่งหลายคน
อยากรักแน่นอนไม่เปลี่ยนใจ ลีลาเยอะเหลือเกิน
ยามเมื่ออยู่ห่างไกลรวนเร คิดคะเนเป็นอื่นกลัวเธอไปชื่อ กับใคร
อย่าลืมกันลืมคืนวันสัญญาใจ ว่าใครเป็นหัวคอย เมื่อใจร้อยทุกวัน รอวันเธอกลับมา
ฟ้าน้อยได้สัญญานะจ๊ะ
สัญญานะ
สัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างกับดาวเรืองไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นและที่สำคัญ ท่านฟ้าน้อยดาวเล่ ได้สัจจะกับใครคนใดคนหนึ่งเอาไว้ว่าหากว่าฉันมีความรักแล้วแล้วก็ ฉันจะต้องได้แต่งงานอย่างแน่นอนเลย
เธอเป็นรักแรก และจะเป็นรักสุดท้ายของฉัน
ขอบใจมากดาวเรืองจริงนะ ยังติดตาตึงซึ้งใจอยู่เสมอ
ยังเฝ้าแต่ตาม
ต่อใจให้เธอหลายคน
รักแน่นอนไม่เปลี่ยนใจ
ยามเมื่ออยู่ห่างไกล รวนเร คิดคะเนเป็นอื่นกลัวเธอไปชื่อ
อย่าลืมกันอย่าลืมคืนวันสัญญาใจ ว่าใครเป็นหัวคอ เปิดไปร้อยวัน รอวันเธอกลับมา
ยังติดตาตึงซึ้งใจอยู่เสมอ
ยังเป่าละมาเพ้อควรห่วงอาวรณ์
ยังมันต่อใจให้เธอไม่ให้คลายคลอน
ยังรักแน่นอนไม่เปลี่ยนใจ ไม่ต้องหอมแล้ว
ขอเสียงให้นาเลยเลย
เอาละ เอาละดาวเรือง เอาละพอแล้ว
สารดาวเรืองแล้ว
อย่าเลอะเทอะอย่าเลอะเทอะการทำงาน เออนี่ต้องกูถึงหยุด กูทำท่าไม่หยุดหรอก
ต้องพี่นายใช่ไหม
ดาวเรืองฟังฉันนะ
ว่ายังไง
ฉันไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดา ฉันคือราชโอรสฟ้าน้อยนาเล่เป็นราชบุตรคนเดียวขององค์จอมกษัตริย์อาทิราชราชา
อธิราช
ชื่ออาธิราชอยู่ในสมองของเธอ
เพราะฉะนั้น ฟังฉัน ไม่ว่าฉันต้องการอะไรเสด็จพ่อหามาให้มันได้ทุกอย่างและที่สำคัญหากว่าฉันมีความรักเสด็จพ่อจะแต่งงานให้กับฉัน
เธอพูดจริงๆนะ
พูดจริงๆสิดาวเรือง
แสดงว่าฉัน จะได้เจอองค์กษัตริย์อธิราชแล้วใช่ไหม
อยากเจออย่างนั้นเหรอ
ฉันรู้จักน่ะฉันเคยได้ยินชื่อ
พ่อฉันออกจะดังเพราะฉะนั้นดาวเรืองอยากเรียกสินสอดเท่าไหร่บอกฉันมาเลยพ่อฉันมีให้ทุกอย่าง
พี่จ๋าแป๊บนึง
ขอบพระทัยได้ไหมคะ
ฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหม
ถามอะไรแล้ว
เออ ใครได้เป็นนายก
หนทางที่ดาวเรืองนั้นจะ